ค่ะดิฉันนสธนิดาพุ่มอำพลนะคะมาจากบ้านไร่สวัสดีนะคะวันนี้ที่ดิฉันจะนำเสนอก็คือข้าวหอมมะลิปลอดสารพิษจากอำเภอนาเวียงนะคะ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะมาจากอำเภอนาเวียง หมู่บ้านเล็กๆที่รวมตัวกันสามหมู่บ้านนะคะปลูกข้าวหอมมะลิที่ปลอดสารเพื่อให้คนไทยได้รับประทานข้าวที่มีคุณภาพ นะแล้วเราก็อยากจะนำเสนออยากให้ทุกคนก็เลยอยากจะเชิญชวนท่านเกษตรกรทุกจังหวัดทุกภาคของประเทศไทยที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นสันหลังของชาติเป็นกระดูกของชาตินะคะชาวนาไทยมีมานานมากนะก็อยากจะให้หันมาสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์เรื่องการใช้สารเคมีเดี๋ยวนี้บ้านเรามีมากมายอยากจะให้ชาวนาทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดของภาคของประเทศไทยบ้านเรานี้ได้มาสนใจในเรื่องเกษตรอินทรีย์นะคะมันปลอดภัยต่อผู้บริโภคแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกๆคน ทานข้าวที่มีคุณภาพ นะคะมีคุณภาพจริงๆปลอดสารเคมีจริงๆถ้าได้รับข้าวถุงนี้ได้รับ รางวัล นะคะสูงสุดระดับประเทศมาถึงสามปีซ้อนค่ะก่อนที่จะจากกันไปก็ขอขอบคุณ บ้านไร่สวัสดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราได้ถ่ายทำในเรื่องของข้าวกล้องนะคะปลอดสารพิษอันนี้ นะคะขอบคุณมากค่ะ